สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เราก็พา ทุกท่านมาชม เครื่อง ผลิตโอโซนนะครับตัวนี้ตัวฆ่าเชื้อไวรัสนะครับ ตัวกำจัดไวรัส ขนาด แปดคูณสิบสอง ครับ กว้างแปด ยาวสิบสอง หนา สี่นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันครับด้านในที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็คือตัว เป็นหลอด นะครับหลอดตัวนี้เป็นหลอดสร้าง โอ สาม นะครับ เป็น โอโซนเราปล่อยโอโซนด้วยการปล่อยไฟนะครับไฟเข้าไปนะครับจะถูกกล่องนี้จะทำไฟแรงสูงนะครับสองกล่องเราใส่ไปสองชุดนะครับ สองกล่องอย่างนี้นะครับ สองชุด มีหลอดสองหลอดนะครับ แล้วก็ เรามีพัดลมตัวนี้นะครับดูดอากาศ ดูดอากาศที่ผลิตแล้วนะครับขึ้นสู่ข้างบนนะครับหมุนมันจะหมุนออกแผ่ออกไปอย่างเงี้ย นะครับแผ่ออกด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น โอ สาม นะครับ เวลาเราเปิดเราจะได้กลิ่นออกมาคล้ายๆคาวปลานะครับ เดี๋ยวเราลองเทสดูเลยนะครับ เสียบไฟ เสียบไฟนะครับ เปิดสวิตช์ นะครับ จะเห็นว่าไฟมัน แลบอยู่นะครับเดี๋ยวเราลอง ปิดไฟ นะครับ ท่านจะเห็นไฟแสงที่กระพริบอยู่นั่นนะครับ เป็นแสงของ การ จ่ายไฟสูงนะครับ ไฟสูงจะทำให้ เกิดประจุ นะครับตัวนี้จะเป็นประจุลบด้วยนะครับแล้วก็ จะเกิดการ spark หรือการ arc นะครับ เปิดไฟปกตินะครับ นี่นะครับหลอด หลอด โอ สาม ก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะครับ ผลิตความถี่ จริงๆมันไม่ได้ผลิตความถี่นะครับเสียงที่ได้ยินนะมันเสียงการอาร์คของหลอด นะครับ จะอาร์คทั่วหลอดเลยนะครับ ไฟ จะวิ่งกระโดดจากแกนกลางสู่ตะแกรงรอบๆของหลอดนะครับ ทำให้ ตัว ก๊าซ เกิดก๊าซเกิดการแตกตัวของออกซิเจนนะครับทำให้เกิดก๊าซโอ ก๊าซโอโซนนะครับซึ่งเป็น สูตรของโอโซนก็คือ โอ สาม มีออกซิเจนสามตัวนะครับ ซึ่ง ถ้าสูดดมจำนวนมากๆหรือว่า มีจำนวนมากๆนะครับก็จะเป็นอันตรายนะครับ แต่เนื่องจากเราเอามาใช้ในการกำจัดกลิ่น การกำจัดกลิ่นของ เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าห้องนอนรถนะครับที่มีกลิ่นอับมีควันบุหรี่มีอะไรอับๆนะครับกลิ่นห้องไม่ได้เปิดนานๆนะครับมีกลิ่นอับ เช่นห้องที่มีปูพรมนะครับมีพรมมีผ้าม่านต่างๆที่มีกลิ่นอับนะครับเราก็เอาตัวนี้นะครับเข้าไปใส่นะครับเพื่อ ที่จะช่วย ทำให้ อากาศแตกตัวกลายเป็น โอ สาม นะครับ ซึ่งจะไปทำให้โมเลกุลของอากาศเปลี่ยนไปนะครับ โมเลกุลของกลิ่นนะครับจะทำให้กลิ่นหายไปนะครับ เราก็เปิดในห้องประมาณสี่คูณสี่ ห้องไม่ใหญ่มากนะครับก็ใช้เวลาไม่มากนะครับ ตัวผลิตโอโซนฆ่าไวรัสกำจัดกลิ่นกลิ่นเหม็นกลิ่นอับตัวนี้นะครับเรา เอ่อทำมาสองรุ่นนะครับรุ่น ห้าถึงสิบ ตารางเมตรแล้วก็ สิบ ตารางเมตรถึง ยี่สิบ ตารางเมตรนะครับในห้องที่มีความกว้างนะครับ ห้าถึงสิบ ตารางเมตรหรือลูกบาศก์เมตรนะครับก็คือ สี่คูณสี่ ก็จะอยู่ประมาณ สิบ สิบหกนะครับ สี่ สี่ สิบหก สี่คูณสี่ ก็คือสิบหกตารางเมตร สิบ ตารางเมตรก็คือห้องเล็กๆนะครับ หรือถ้าเราจะใช้ สี่คูณสี่ ก็ สิบหก ตารางเมตรเราก็ใช้เวลาประมาณเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้กลิ่นอับหายนะครับ ถ้าเราใช้ สิบถึงยี่สิบ ตารางเมตรก็ใช้ สี่คูณสี่ สบายนะครับ ห้า ห้าถึงสิบ ตารางเมตรอันนี้ก็จะใช้หลอด สองหลอดนะครับสองชุด ถ้าเป็น สิบ ถึงยี่สิบ ตารางเมตรก็จะใช้หลอด สี่ชุดนะครับอยู่ในกล่องเดียวกันนี้นะครับแล้วก็ จะมีช่องลมนะครับลมจะวิ่งผ่านด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับ ลมจะผ่านรูนี่นะครับ ลมหรืออากาศนะครับอากาศที่ ดูดเข้าไปนะครับจะผ่านรูแล้วก็จะเข้าไป ทำให้ ก๊าซอากาศเกิดการแตกตัวเป็น โอ สาม แล้วก็จะออกมา ทางด้านพัดลมด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะ มีก๊าซ โอ สาม ขึ้นมานะครับ สวิตช์นี่นะครับเวลาเปิด ใส่ไฟเข้าเปิดนะครับ เปิดอย่างนี้นะครับทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง ห้องเล็กๆหนึ่งชั่วโมงห้องใหญ่ๆนะครับสำหรับตัวนี้ และถ้ารุ่นใหญ่ นะครับรุ่น สิบถึงยี่สิบ ตารางเมตร ก็จะ ใช้เวลาน้อยลงนะครับในการกำจัดกลิ่นนะครับ ตอนนี้กลิ่นออกมาจะเป็นเหมือนกับอออยู่ริมทะเลสาบ หรืออยู่ ที่เลี้ยงปลาเยอะๆนะครับจะกลิ่นเป็นคาวๆนะครับออกมานะครับ ซึ่ง อยู่นานๆไม่ดีนะครับ มีผลมีอันตรายกับ ร่างกายมนุษย์นะครับระบบลมหายใจนะครับ แต่ถ้าอากาศไม่ดีอากาศอับกลิ่นอับนะครับเราก็ใช้ได้นะครับเปิดได้ นะครับ เราต้อง อดู ความเหมาะสมหรือ อีกกรณีหนึ่งวิธีใช้นะครับเราก็เอาไปเปิดในห้องแล้วเราก็ปิดประตูทิ้งไว้ แล้วเราก็ออกมาจากห้องนะครับหลังจากที่เปิดทิ้งไว้ ครึ่งชั่วโมง ถึงหนึ่งชั่วโมงไปแล้วนะครับเราก็ปิดเครื่อง เข้าไปปิดเครื่องอย่าหายใจนะครับเข้าไปปิดเครื่องเสร็จแล้วก็เปิดประตูหน้าต่าง ออกให้ลมระบายไปสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แล้วเราค่อยเข้าไปใช้ในห้องปกตินะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น รุ่นที่ใช้กันทั่วไป นะครับ คำเตือนของโอโซนนะครับก็ ข้อสำคัญของตัวนี้นะครับ ประเด็นสำคัญที่เราต้องการนำมานำมาใช้งานก็คือโอโซนเนี่ยช่วยในการกำจัดกลิ่นเหม็น กลิ่นไม่พึงประสงค์ ส่วนประกอบของไอ ไอระเหยของสารอินทรีย์จะถูกโอโซนเข้าทำลาย ส่งผลให้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ย หรือ กลิ่นอับความชื้นต่างๆนะครับ ก็จะถูกกำจัดไป อย่างรวดเร็ว นะครับ โอโซนช่วยในการทำลายและยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคเชื้อโปรตีนที่ห่อหุ้มโดยสามารถจะไปทำลายโปรตีนที่ห่อหุ้ม และหล่อเลี้ยงเชื้อราต่างๆเช่นแบคทีเรียไวรัสสปอร์หรือเชื้อรา นะครับจะถูก โอโซนเข้าไปทำลายทำให้เชื้อโรคไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ โอโซนช่วยในการสลายก๊าซพิษ โดยจะเข้าไปทำลายโครงสร้างของก๊าซพิษต่างๆนะครับ ทำให้เกิดการสลายตัว หรือเปลี่ยนรูปไปนะครับโอโซนมีคุณสมบัติมีคุณสมบัติในการฟอกสี ปัจจุบันมีการนำเอา เทคโนโลยีโอโซนตัวนี้เข้าไปใช้ในการ ผลิตน้ำดื่มบรรจุขวด บำบัดน้ำเสีย แล้วก็ น้ำที่ทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แม้แต่เครื่องซักผ้าเครื่องทำน้ำดื่ม ในเครื่องซักผ้าเราก็มีทำนะครับทำก๊าซโอโซนไปทำหัวทรายไว้ใต้ถังซักผ้านะครับเนื่องจากโอโซนมีคุณสมบัติในการฟอกสี และกำจัดบำบัดน้ำเสียทำให้น้ำเสียที่เคยก่อให้เกิดมลภาวะ ทั้ง ทางน้ำและทางอากาศนะครับสามารถ กลับมาเป็นน้ำที่ใส และก็สะอาดลักษณะของน้ำเป็นน้ำที่ดีขึ้นได้ ไม่เป็นพิษต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อมนะครับ ไฟที่ใช้เลี้ยงตัวนี้นะครับก็สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเราไม่ควรจะเปิดฝาแล้วก็ไปเปิดไปจับนะครับไฟดูดนะครับ เพื่อประสิทธิภาพการใช้งานนะครับควรเปิด สองถึงสาม ชั่วโมงต่อครั้ง ในพื้นที่นะครับอายุการใช้งานของเครื่องนี้ก็ อยู่ประมาณ เหมือนหลอดหลอดนีออนนะครับเหมือนหลอดไฟ ก็ประมาณ หนึ่ง ห้าพันชั่วโมงเรียกว่าประมาณนั้นเถอะ นะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก็ตัวเนี้ย สามารถที่จะนำไป ทำน้ำโอโซนนะครับทำน้ำโอโซนเข้มข้น แล้วก็นำไปสระ สระ อะไรสระผมนะครับ กำจัดเชื้อไวรัสกำจัดรังแคอาการคันอาการของเชื้อราที่อยู่บนศีรษะได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีผลิตภัณฑ์ตัวต่อๆไป นำมาให้เห็นกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอ เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่สนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับและที่สำคัญ ท่านที่จะคิดจะ กด unlike นะครับ ก็ ให้เปลี่ยนจากการกด unlike เป็นการแสดงความเห็นนะครับแนะนำติชมเข้ามานะครับเราจะได้แก้ไขปัญหาได้ตรงประเด็นนะครับ เพราะถ้าท่านกด unlike กดไม่ถูกใจเราก็ไม่ทราบนะครับว่าเรื่องอะไรนะครับขอบคุณมากครับ คลิปนี้สวัสดีครับ